โอเคนะครับผมกราบสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดมิยาโกะชุดว่ายน้ำนะครับผมวันนี้เราก็จะ มาเปิดมิยาโกะชุดว่ายน้ำนะครับผมแต่ผมก็ไม่อยากจะเปิดแบบ <chuckles> ผมไม่อยากจะใช้เพชรนะครับผมตอบตามตรง คือก็มันถ้าใช้เพชรก็ขอให้ใช้ได้น้อยๆนะครับผมส่วนซากินะครับผม ผมคิดว่าน่าจะไม่เปิดนะครับผมคือผมอยากจะเก็บเพชรเอาไว้นะครับผมเพราะว่า ช่วง summer นะครับผมไม่ดิต้องบอกว่า ในเกมนี้
美食研究会。
เซิร์ฟไทยนะครับผมคือมันแบบว่า
よかったら一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
<chuckles> มันมีช่วง summer นะครับผม คือค่อนข้างเยอะนะครับผมผมก็อยากจะได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะไอ้เรียวกันนะครับผม
試練が怖い時、
คือเขาบอกว่ามันก็อาจจะกลับมา
苦難に負けそうな
collab นะครับผมในเซิร์ฟไทยนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นมันไปแล้วอะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ผมขอเปิดรอบละ1ก่อนนะครับผมทั้งหมด
試練が怖い時、
มี 7ครั้งนะครับผม
苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ถ้าหากมันออก <chuckles> แบบ แบบ รอบแบบใบเดียวนะครับผมก็คงดีนะครับผม
私が来てもよかったんでしょうか。
โอเค อีก 3รอบนะครับผม
邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。本の中の物語のように、
ยังไม่ได้ยังไม่ออก
私たちの物語が始まります。怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ใบสุดท้ายแล้วไม่ออกนะครับผม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ใบสุดท้ายแล้วไม่ออก
私がすぐに駆けつけますよ。
ต่อไป10ใบ10ใบ ได้หรือเปล่ารอบแรก10ใบฮึบ ไม่ออก10ใบยังไม่ออกนะครับผม
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ไปกันต่อ รอบที่2แล้วครับผมมิยาโกะ มิยาโกะ ชุดว่ายน้ำ โอ้ไม่ออกข้ามเลย วาดรูปห่วงยางนะครับผม ทำไมห่วงยางมันขาดวะเนี่ย เออ
自警団任務の延長ですね。説明や解説が必要なら私に任せてください。
เอาใหม่นะครับ เอาละรอบที่3มิยาโกะ มิยาโกะชุดว่ายน้ำออกไหม เฮ้ยม่วงม่วงแล้วเว้ย มิยาโกะ มิยาโกะ ออกมาทีเถอะ ใบที่10เลยเว้ย
本の物語のように、ミレニアム学園。
9
自警団任務の延長ですね。自警団任務の延長ですね。
8 7 6 5
ミレニアム学園。
4
黒見セリカよ。
3
小さいからってなめない。
2
試練が怖い時、説明や解説が必要なら私に任せてください。
มานะครับผม ใจเย็น มิยาโกะ ออกไหมมิยาโกะ เฮ้ย ใช่ไหมวะ ใช่เว้ย เออ มิยาโกะชุดว่ายน้ำ
こちらは離島。
ได้แล้ว
起動完了しました。
เฮ้ย รอบนี้ออกไวเว้ย
これより潜入作戦を開始します。
ได้เก็บแล้วนะครับผมเพชรนะ คือผมจะเก็บเอาไว้ในช่วง ไม่รู้ดิ อาจจะเป็น มากาโมก็ได้นะครับผม หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็น ซัมเมอร์คนอื่นนะครับผมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอ้ คลิปนี้ก็ ทำไมมันสั้นจังวะเนี่ย แค่ 5 นาทีเองตัวเนี่ย <chuckles> โอ้ โอเคนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับผม แล้วมุ่งไปสู่ปีนี้นะครับผม ปี 2024 มุ่งสู่ 300 ผู้ติดตามนะครับผมไปกันนะครับผมโอเค บาย โชคดีนะครับผม